หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลลีลาแบบแอฟริกา และนี่คือรวมจังหวะปั่นประสาทฮาเหมือนไม่ได้มาเล่นบอลครับ แล้วมาดูคนแรกถ้า skill ในเกมมี ห้า ไอ้บ้านี่ต้องมี เจ็ด ดู skill move โอ้โหยคลึงบอลราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายซีดานยังไม่กล้าทำในสนามครับ ไม่ใช่เพราะทำไม่ได้แต่กลัวโดนคู่แข่งต่อยอื้อหือมันพลิ้วจริง ๆ มาดูคนต่อมาเสื้อขาวส่งเข้าประกวดดูครับ โอ้โห มันคลึงมันดึงคู่แข่งยังเขินเลยครับ อะไรมันจะพลิ้วได้พลิ้วดีขนาดนั้น แล้วดูครับมันเป็นกันทั้งทีมครับ โอ้โห ถ้าอยู่ที่ไทยนี่อยู่ให้เกิน สาม นาทีครับทีมนี้ รับรองใบเหลืองใบแดงปลิวว่อนแล้วพี่เสื้อเหลืองมาโชว์ลีลาสับขาอื้อหือดูครับ ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลหลอกได้แม้ไม่มีใครมอง หลอกได้แม้ไม่มีใครแย่ง หลอกได้แม้คู่แข่งอยู่ห่างไป สามสี่ เมตรครับ มันก็สับมันก็หลอกครับ นี่คือฟุตบอลแห่งแอฟริกาดูพี่เสื้อขาวโชว์ลีลาโอ้โห ดูท่านี้ครับ ดึงบอลตวัดให้กระดกขึ้นมาแล้ววิ่งไปเล่นครับ โอ้โหแพรวๆจริง ๆ มาดู skill ต่อมาจากพี่เสื้อขาวเบอร์ เก้าสิบห้า ส่งเข้าประกวด คลึงเป็นทองม้วน โอ้โหแล้วดูครับ โอ้โห ดูครับ ถ้าเป็นอนาล็อกกดเกมก็จอยพังกันไปข้างครับ กด skill แบบนี้คู่แข่งกดได้อย่างเดียวคือกดเสียบเท่านั้น มาดูเสื้อขาวแขนแดงกับจังหวะอื้อหือหมุนนี่ครับ นี่อนาล็อกพังกันไปแล้วนะครับ นี่คือการหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลหลอกแบบคู่แข่งอยู่ ห้า เมตร มึงก็ดิจิตอลดิจิตอลครับ แล้วมาดูพี่เสื้อแดงส่งเข้าประกวดกันบ้างครับ เล่นบอลยังไงให้เราใจเราทั้งใจเราทั้งตีน เสื้อฟ้ามาบ้างจังหวะสับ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 แล้วดึง สับสับแล้วดึงโอ้โหดูครับ สัมผัสบอลเพียงน้อยนิดแต่ skill move ไปแล้ว เจ็ดแปด ดาวครับ โอ้โห ผลไม่ว่าขอได้กวนไว้ก่อน แล้วมาดูจังหวะนี้ถ้าซีดานเป็นนักบัลเล่ต์บนรองเท้าสตั๊ดนี่ก็หมอลำใส่รองเท้าสตั๊ดครับ โอ้ดูลีลาการ dance ของแกครับดูครับ โอ้โห ยืนงงกลางดงตีนแต่พี่แกฝ่าออกมาได้ครับ ดูครับสามสี่คนเข้าไปรุมคนเดียวครับ โอ้โหดูครับ แต่เอาไม่อยู่เอาไม่ลง แล้วมาต่อมาดูกันครับ อือหือดูครับ จังหวะหมุนจังหวะ move มันพลิ้วมันเนียนตาเหลือเกินครับ นี่คือแอฟริกาส่งเข้าประกวดดูครับ คลึงคลึงแบบดิจิตอลคลึงแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลโอ้โหดูครับ โอ้เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ตามไม่ทันกองหลังนั้นได้แต่ยืนมองครับ โอ้โหดูครับ skill กันทั้งทีมครับ แล้วมาดูเสื้อขาวส่งเข้าประกวดแล้วกับจังหวะคลึงนี้เนียนๆเอาไม่อยู่ เอายังไงเอาไม่ลง เอายังไงก็ไม่อยู่ เอายังไงก็เอาไม่ลง ดูครับ จับตาดูดีๆ โอ้โห มันพลิ้วได้ใจครับ คลึงบอลเหลี่ยมบอลนี้มันเรายิ่งกว่าอะไร แล้วเสื้อฟ้ามาเข้าประกวดแล้วกับจังหวะคลึงหนึ่งสอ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 งนี่ดูให้ทันดูให้ทันครับ โอ้โหดูครับ จังหวะคลึงแบบหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองดูอีกทีหนึ่งหนึ่งสอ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 งสองข้างมันต้องพลิ้ว basic มันต้องแน่นพื้นฐานมันต้องดี โอ้โหดูครับแล้วพี่แกเลี้ยงไม่ใช่เข้าหาคู่แข่งนะ